บัดนี้วันที่ 26 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 เป็นครั้งที่ 57 ที่ข้าพเจ้านายอดิเทพ ปกครองนาค เฟซบุ๊ก อดิเทพ รหัส 439 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 2 บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suriyaṃ parinibbuto, guṇehi dhammacārū nidāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅgharatanaṃ saṅgharakkhato pūjemi. Ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. 3 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā devā jalamaggisikhāriva, yakkhānubhānāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 4 บทสวดบุพภคณการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. 7 บทสวดติรณคมนปาฐคาถา Buddhaṃ name ratanasuvisīdasīlacittaṃ, dhammaṃ name ratanasuvisīdasāraṃ, saṅghaṃ name ratanasuvisīdadiṭṭhiṃ, etaṃ name ratanattayam ratanattayavhaṃ, sammā sambodhisāravatthussami sabbhūtaṃ, aññoññayuttaguṇāsappavattaṃ, taṃ tesu piyampi ete dvayatthā tante, ye kaṃ vinā tisaraṇasamavena, loke kacciccalinte pasānubhūtaṃ, gambhīravisayaṃ atiduddasatthaṃ, viññūhi pañcasatena visayarūpaṃ, lokampi kiyehi sañcaluppanīyaṃ, kesacca sudinti viditaṃ guṭātakāyatā, นาเมหิเยนะชนะตายะสุวะสัตตัมปิ สมุปัสสตังมนสิสุปัสสารฐานัง ปุญญานิกามนสุธมุตตนะปุญญภูมัง ทุกขาปมุจจโมทคาสารนังคตานังปูชานังสุปละนังอภิปูชเนยัง นิมพานัสสะจิกิริยานิรุปนัสสะตัถังสัมมากิโลสัมมโสริสิทธิยาจะสาธุหิอัตหะปรุวเสวนียัง พาหุเนจปีสารนังคตมิยะวะ ตัสสาหิตังสารนังสารนังกตัมหะ นาติงทวังสารเนสุนมัสสมานา ปูเชนะปิติสสตังจะปสานจตา ตันถาสุปฏิจารธารตาจะ ปุญเยนะเสนะสุขิเยนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจตาลิสิปิสุวิติตังโหนตุ โยเจตธรรมวิโนมหิกมานะภูโต โลกุตตรธรรมโตนัตถยสพุชชัง ตัสโสปนิสตวจาอิตัมปิโหนตุ วัตถุตเยปริยโนสมุทานการโร 8นมการชติคาถา โยจักขุมาโมหพลาปัสสโตสัมมังวพุทโธสุคโตวิมุตโตชนะสังปัสสาวะมิตายันโตปาเปสขีมังทยังมุนิยังปัตตานิตังตังศิลสานามามิโลกสัทนันจะวิหารทยันจะตันเตสาเตสะหิโหตุสัพพันตรายาตวินาสเมตุธัมมังทโยตวิสัจจะสันตุตันเตสิโลกัสสวิสุทธิมาคังเนจานิโคตวังปัสสะคาลีทาราติโวติระนังสจินโน ธัมมังวรันตังเถระสายมามิ โมหับนังอุปทานสาทัง ตันเตสาเตสะสิทธิโหตุสัพพันตรายาเทวินาสเมตุ สัทธัมมเสนาสุกตานุโยโคโลกัสสะปะปุระเสตาสันโตสยังติตะนโยชโกจะ นักขาติตัมบังวิธิตังกโรติสังฆังวิดันตังศิลสานามาพุทธานุพุทธังสารติทิฏฐิตันเตสาเตสะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุ 9บทสวดนม การอัฏฐคาถานะโมอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมตถะธัมมัสสะสาวกาเต สัสสาวนะ เตนิทะนะโมมหาเตตาสิวสาปิวิทติเสติทจิตติโน นะโมอุปาทมาลัสสะรัตนะสัตยสาธุกังนะโมอุปาทกาทัสสะสัสสะนิสยสปิ นะโมกาลปะ เวนะกายตุปัจจวา นะโมกาลานุภาเวนะภวิติโหนตุสัพพทานะโมกาลสัจเจนะสุวิธิ โหมิเตชวา 10บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวนิมหตาภิกขุสังเกนะสิทธิปัจจมติหิผู้สเตหิสเปเหวะอรันเตหิตัสสิหิจุลคตาตุหิเทวตายิปุญญาณสนิปตาหุนติพระวันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโคจุตนังสุรสกายกานังเทวนังอิเตเสยังโคภควาสิยาสุ วิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเกนะสิทธิปัจจมติหิภิกขุสเตหิสเปหิวะรันเตหิตัสสิหิจุลตาตุหิเทวตายิปุญญาณสนิปติตาหุติพระวันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนุนามยัมปีนะภควเตนุปสังกมิยมะอุปสังกมิตวาภควโตป เก ปัจเจกคาถา ภาเสยยามาติ อัตโข ตา เทวตา เสยยถาปิ มะลา ภะละวา ปุริโส สัมมาทิตัง วา พาหัง ปะสาระยะ สาวะริตัง วา พาหัง อิมัจฉิยะ เอวะเมวะ สุทธาวาสีสุ เทเวสุ อัตระหิตา ภะคะวันโต ปาตุระหังสุ อัตโข ตา เทวตา ภะคะวันโต สันติ ตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกา เทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคารัง อภาสิ มหาสมโย ภวะสมิง เทวกายา สมาคตา สมะ อิมัง อิมัสสมยัง อภิตตา ปราทิสังคันติ อัตโข ปราเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคารัง อภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมาทหังสุ จิตตัง อนุโจกุรุจักอังสุ สารทิวาเนตานิคหิตวานิ อิสรานิ รักขันติปฏิตติ อัตโข ปราเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคารัง อภาสิ จิตวาขีลัง จิตวาปริคัง อุตุขีลัง อุจจเมหะเต จิตวา สุทาวิมานาจักขุราสุทันตาสุสุนคาติ อัตโข ปราเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคารัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตเสนะเต คตาเสนะกมิสสันติอปายะภมิงปหายะมนุสังเทหังปะเรวะ กายังปริปุเรสันติติ อัตโข ภะคะวาภิกขุอมันเตสิยปุญญานังภิกขเวทัสสุปรตาสุเทวตา ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวเอสุตตรมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปรมายวเทวตาเสนเมตาเอ สุเสยธาปิไมหังเอเตริอาจิ
หลายเห็นปลานั่นบ่ โอ้ แบง
ครับ
เห็นปลานี่หยังปลาหวานปลาหยังนั่นบ่
บ่แล้วตา บ่
เอาไว้จังไหน
สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภวันตานังเอตปรมายเทวตาสนิมิตาภิวิสันติเสธาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายันนามานิกิติยิสมิภิกขเวเทวกายันนามานิติสมิภิกขเวเทวกายันนามานิตังสุนัสสะโสกัมมะสุโรตามิปิสติ เอวะมิภะคะวะโตปัจจสุภะคะวตาเอตทะโวจะ สิโลกมินตกสามิยตะคุปาสิทิสายิติราชปรังปเดตาสมหิตาปุถุยามณีรสังมุราโลหังมุสัมปิปโนวัฏฏมุสาวิปัสสนามังเวลาปิญโยปัสสเตยตวาวเนกปเนละเวตโตมิสตาสาวเกสาเนละเตมะเต เทวกายาอภิกันตเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปัมมโนสุราพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัมสนังอภิกันตมัตถุงสังสังอัตตลิงสตังเอกิสัสนังอมนุสานัมมัตถุงเอตกังตมัตถุงที่สัมปะพยาองค์ตัญจะสัพพังอภิยายาวสุราจักขุมาตโตมิสัทธาสาวเกสาสเนเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิติยิสามิคิรานิรูปโสสัตตสัจขาวยขาคุมปาคารวิตรวาอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมรมนาภิกาโมภุนังสมิติวนัง อัตถสาหิมวตายขานานาตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนัง กาตาคิราติสัสขายขานานาตปนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนัง อิจิเตโสรสัสสขายขานานาตปนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนัง เวสามิตตา ปัญจสตา ยักขา นานตวานิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วะณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง กุมภีโร ราชะหิโก เวปุลลัสสะ วิเนสินัง ภิยโยนัง สหัสสะขัง ยักขานัง ปยุรุปาสติ กุมภีโร ราชะหิโก โสภะคะ สมิติง วะนัง ปุริมันจะติสังราชา ทัตตะระโท ปสาสติ คันธปานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตปิตัสสะ ภะโวนธรรมนามังปะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ทักขิณัญจะติสังราชา วิรุฬหะตปสาสติ กุมภาทานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตปิตัสสะ ภะโวนธรรมนามังปะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะติสังราชา วิรุฬหะตปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตปิตัสสะ ภะโวนธรรมนามังปะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง อุตรัญจะติสังราชา กุเวโรตปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตปิตัสสะ ภะโวนธรรมนามังปะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ปุริมาทิสังทัตตะระโถ ทักขิเณนะ วิรูปักโข ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตรังทิสัง จาราเต มหาราชา สมันตา สารุริสา ทัตตมนา สุสุวเน กุเวรัสเว เทสังวานามิโนทัสสะ อาคุวิกานาคาสถามายาโกเทตุเวนิสุวิทุจาวิทุโตสห จตุรมกาเสโสตะกิโนทันทุเนโนจะ ธรรมาโทอุปมัญญตเชวติโตจมาตลิเจตเตจะคันธโพนรชาชนสโป อาคูปเจโขเจวัตติมปรุสยาปัสสะอิติจันเตจราชโนคันธปัสสะราชุปิ โมทมนามิกามุงภิกนังสมิติวนังอัฏฐคูนสภานาคาวิสาสตกาคมรัสสลาอาคูปยคาสายาติปิยมุนาทัตตาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติวนังเยนะคราเชสสารันติ นิพพาทิชาจักขุวิเรจักขุวิหาริชาติมนัสปตาจุลนาสุตะเอสานามังอภัยันตคานารามาสิ สุปนตุกิมะมะกาสิพุทโธสานิวจาหิปยันตานาคาสนะกันทัสนะมะกังสุวตัง จิจาวริสสินะสุภทังสุราสิตาปะระโตวัสสะสิติ อิทิมันโตยัสสิโนกาลคัญชามาวิสมาสุราการปฏิกาวิปัจจิติสิเตปะหานะโมตมิสหะ สตัญจะปริปุตานัสปิวิโรจามัคสันนิสาสินังนะโมตปะคุงนะโห บานิปาตังจิวิกุนังสมิติวนังอโปจติวัจวิจติสุวจิตราโมอุลนาวัตมัสสิมสุมุญเยสสาสามิตากรุณากายิกาอคุเทวายเสโนทัสสิติทัสสะกายาสเพนะนันตมณิโนอิทิมันโตจุติมันโตนวตยัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง ในทุนจัตเทวสลิจาอสมาจตุวิมาจตุสุปิสติวัจระมหุปรกิตาสุรสุปิสติวสุริยมหุปรกิตานะขิตานิปุระขวะอนุกุมรวราหกาวุสุมังวุสุวสุตวสโคภาคปุเรตุโสเตเตทัสกายาสเพนะนันตวันนิโนอิทิมันโตจิตมันโตนันโตยสุสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อัตตาคูสันปุเทวะชลามะขีหรือหรือวาลิตกาจรุสยะอุมังปุปาทาสิโนวรุณสัทธมจัจจะอนิสกาสุเลยรุจิลาหูอคูวสวนิสิโนทัสสิเตทัสสกายาสเพนะนันตวันนิโน อิทิมันโตจิตมันโตนันโตยสุสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. 11 บทสวดมังคลสุตตัง Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyāñca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca āyasmato, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammassavanañca etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyāñca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti tesaṃ maṅgalamuttamanti. 12 บทสวดรัตนปริตร Yaṅkiñci idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no saraṇaṃ iti tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ evaṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhinā tamahiṃ kañcatamunā, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri supaṇṇā dukkhāni honti. Te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ ayaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. 13 บทสวดธัมมบทสังวรรค Pahāya cittaṃ seyyo yathā taṃ pariyāpajjhā, atha tassa posatthā nibbanti pasāsino. Neva devo na gandhabbo mārasenā ca brahmunā, jitaṃ abhijitaṃ kayirā pasārūpassa jantuno. 14 บทสวดเกปุตตรสูตร Bhāsitaṃ tena bhagavā tejena passattha arahantā, sammāsambuddhena etha tumhe anavajjā mā paramparāya mā rikkhāya mā viruḷhī sammānena mā atikkāmena mā gaṇhena aggā pariyavakketha mā jātismiṃ nakkhattā mā parubhayāthā mā samaṇo no garu yathā tumhe anavajjā yathā ime dhammā kusalā ime dhammā anavajjā ime dhammā viññūhītā ime dhammā samantā samādinnā sukhāya saṃvattanti yathā tumhe anavajjā yathā tumhe anavajjā yathā ime dhammā kusalā ime dhammā anavajjā ime dhammā viññūhītā ime dhammā samantā samādinnā sukhāya saṃvattanti yathā tumhe anavajjā hitāya yāvati. 15 บทสวดอุปเนยยสูตร Upanīyati jīvitamappayā jarūpanītassa sandiṭṭhānā etaṃ bhayaṃ khippamanā puññāni karaṃ sukhāvahaṃ. Upanīyati jīvitamappayā jarūpanītassa sandiṭṭhānā evaṃ bhayaṃ maraṇe khippamanā lokametaṃ paccaññe pabbekkho loke nissaṃ savatthi ca uddhā cetasā taṃ tassa evassaṃ sukhāya hoti. Yaṃ jīvamano karoti puññaṃ dhammo have rakkhanti dhammacāriṃ Tamo suciṇṇo sukhamāvahāti visāsanti dhamme suciṇṇe na sugatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbadukkhā samuccati paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattā yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. 16 บทสวดอปัณณกชาดก Apaṇṇakaṭṭhameke itihidaṃ atikkantā, etadhammaṃ medhāvī sataṃ gahayaṃ paṇītaṃ. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca, ārāmarukkhacetyāni manussā bhayātītā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamaṃ, netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhaṃ dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri samappāññāya passati. Dukkhaṃ dukkhapaṭipadaṃ dukkhassa ghātikamaṃ, ariyañcaṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. 17 บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhaṃ anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นล่วงไปแล้ว สิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอดีตที่ยังมาไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นเจริญธรรมเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับพญาผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลธรรมดาผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล ว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล 18 บทสวดปิณฑปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นต่างๆ คือต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะได้รับผลกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเถิด 19 บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
20 บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme pavedite. 21 บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yañca katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye pitā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino. Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā tejena kāyā paccekavasavattino sarantarā bhavābhave. Ñātīnaṃ petānaṃ me anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu verā vano sukhajīvino. Khemappadañca pappontu tesāsā bhiyyaṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม กำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบให้บุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ขอสัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบการบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น ด้วยเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมีที่สุดมีพญาณสังวร พระบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ที่จะสร้างขึ้นในที่ผ่านมา ที่จะสร้างในอนาคต จงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระ และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ ขอผลบุญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย เกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลมีส่งถึงผู้ศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาท่าน ขอน้อมถวาย ขอเจริญภาวนาทุกท่าน ขอจงปราศจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ซึ่งประสบความเจริญรุ่งเรืองในการงาน เจริญอุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสมบัติ บริวารสมบัติ มิตรศีลธรรม สำเร็จวิปัสสนากรรมฐาน กับปัญญา และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ